บอกสามีว่าถ้าเป็นหนอนให้ตัดออกเลยนะคะ เหมือนมันแห้งเนาะแล้วก็มีหนอนนะ เนาะมิกะ
Joo.
How long is tun like that my up and then you can is parampi huh?
Kyllä se vähän aikaa näinkin voi olla. Varmaan ei voi koko aika ottaa video, varmaan patteri loppu muuten.
เอ๊ะ Oh, mixy like this. ว้าว ว้าว เฮ้ย นั่นไง โอ้ my god มันเยอะจริงๆ ดูอันนี้กำลังขึ้นเลยนะคะ นี่ เก็บไว้ มาแป๊บเดียวอะเต็มแล้วเนาะพี่กาเนาะนอเปียส ตอนนั้น นู่นนู่นนู่นหนูเจอแล้วนะคะ <laughs> เรียกสามีมาเดินใกล้เลยเพราะว่าหนูเจอเร็วมาก อุ้ย กักสิกักสิมีกะ เดินดีๆหิว อุ้ยก็ละแม่ หนึ่งสองสามแล้วนะ นี่นะคะ อุ้ย เฮ้ยนั่นไง นี่นะคะเพื่อนๆค่ะนี่นี่นี่ นี่ด้วยแล้วก็ฝั่งนู้นนะคะนู่น อุ้ยอันนี้ขาน้ำเต้ามากเลย ขาน้ำเต้า อันนี้ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะคะ แต่จะนุ่มแล้วแหละ เดี๋ยวดูก่อนข้างล่าง อุ้ย ตายแล้วนะคะเน่าแล้วเนาะไม่เอาหรอก เน่าแล้ว เอาแต่ดอกงามๆนะคะวันนี้สวยเลือกได้นะจ๊ะ สวยเลือกได้ มัน ไหนอะ ฮะ
Iso, mutta mato syö.
อืม
Mutta company buy also like that uh, eating already.
เหรอ
If you want to sell some company.
มิสอะ
They did some cans without some non-ten.
นี่นี่นี่ หุย งามมาก สีดอกเฮ้ยนั่นไงเฮ้ยเพื่อนๆยังไม่ได้เดินไปไหนเลยอ่ะเยอะมากเลยมารอบนี้อ่ะ มิกาฟูกระเด็ดแล้ว เต้านะกระเด็ด เฮ้ยไม่เจออีกแล้ว นี่นะคะฝั่งนี้ เดี๋ยวอันนี้เต็มแล้วนะคะ นี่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  อยู่ใต้ขอนไม้อ่ะคิดดู ใต้ขอนไม้ นี่ โอ้ย ยากจังเลย โอ้ โอ้ยหักนะคะเพราะว่ามันอยู่เห็นไหมอยู่ใต้ขอนไม้อ่ะเจอลูกเจี๊ยบหุยสองดอกเลยนะคะนี่ ว้าว ดู ฝั่งนี้ด้วย มีแต่ดอกสวยๆเลยอ่ะ เออ เฮ้ยนั่นไง นี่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  เอาเน่าแล้ว นี่
Tämä minä otin äsken siitä kolme, yksi jäi näin.
นี่ ฝรั่งไม่เห็นนะคะไม่ต้องเดิน เห็นไหมเขามาตัดขาตรงนี้แล้วนะแต่ไม่เจอเนาะ <laughs> เพราะว่ามันเล็ก ใส่เลยโอ้ยเล็กอะ สามีตัดเลยนะ ดูท่านั่ง
Juu.
<laughs> ดูนะเพื่อนๆหนอน ยูเยียยูเยียเลยอะข้างในอะโห อืม
No, siellä ei ole.
เดี๋ยว อุ้ยนี่นี่นี่เกือบเหยียบแล้วอะเกือบเหยียบแล้ว นี่ นี่นี่นี่ สวยแล้ว นี่นะคะ ว้าวอุ้ย เฮ้ยมีลูกด้วย <laughs> มีลูกด้วยนะคะ นี่ ลูก นี่นะคะ ดู ว้ายดูอันนี้หัวขาดเลย นี่ค่ะตอนตรงนี้แหละที่หมิวมาเจอตอนรอบที่แล้วนะคะน่าจะมีคนมาเอาแล้วแหละ เดี๋ยวหมิวจะเอาไปให้เพื่อนด้วยนะคะคนฟิลิปปินส์เขาอยากได้กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆก็เดินไปเรื่อยๆนะ ก็ไปเล่นตะไคร้สินก็ไปเล่นแล้วนะคะเพื่อนๆแต่ก็ยังเจออีกอะ เดินหาต่อนี่มืดมากแล้วนะหกโมง หกโมงเกือบหนึ่งทุ่มแล้วนะคะ แห้งมากเลยนะคะมารอบนี้นะคะเพื่อนๆอุ้ย กุ้ยปะเมสัสสองดอก มิวไม่กล้าเดินไปฝั่งนู้นนะมิวกลัวงูอ่ะอุ้ย มีลูกมัน รอบนี้เก็บเกลี้ยงค่ะ ไม่มีเหลือ เกลี้ยง
Niin, ehkä nämä riittää tämä kerta.
ปะ นี่นะคะก็คือทั้งหมดเนาะ สองครุใหญ่เลยนะคะ จะกลับแล้วก็ไม่ได้กลับนะคะ เห็ด สวยๆว้าว อันนี้คือเห็ดกินไม่ได้นั่นน่ะ ลูกเจี๊ยบเยอะมากเลย คือมันสวยมากเลยนะคะนี่เห็นไหม เอากลองเบี้ยวนี่นะคะ